สวัสดีครับ ชุมชน Bantachang ตำบลท่าช้างหมู่13ครับอำเภอเฉลิมเกียรติโคราชเองครับ อันนี้ก็แวะมาดูครับ เพิ่งมาวันแรกครับนี่ อยากรู้ชุมชนเก่าๆของ อำเภอเฉลิมพระเกียรติก็คือนี่แหละ ก็จะเจออะไรหนึ่งครับ มีร้านตัดผมร้านแรก ก็ บ้านกำนันเนี่ย อันนี้ก็เป็น ซอยกิ่งเพชรซอย1ซอย2ซอย3เนี่ยร้านเอกสารก็เป็นชุมชนอันนี้เป็นบ้านปรับปรุงใหม่หมดแล้วนะครับบ้านเก่าๆจักเห็นซากไหมเนาะ เห็นซากเก่าๆอันนี้ก็เป็นลำน้ำ อันนี้เป็นมีการปรับปรุงแล้วครับ ผมก็หลงขับรถเข้ามาครับเนี่ยจักมีไอดึง <laughs> เราไปฟังเรื่องมีไอดึงด้านไหน <laughs> เป็นคุ้มต่างๆนะครับ นี่ครับลุมชนท่าช้างโอ้นี่บ้านโบราณสวยบ้านใครเนาะเนี่ย
ตรงนี้แหละ บ้านหนูเนี่ย
โอ้ ฮะ
บ้านเก่า
นี่โอ้บ้านสวยจังเลย
บ้านเก่าหนูเนี่ย
บ้านโบราณชอบครับในบ้านโบราณท่าช้าง ครับวันนี้ก็มาเที่ยวท่าช้างนี่เจ้าของบ้านเก่ากับโบราณครับสวัสดีครับสวัสดี
อันนี้ค่ะ
ครับสวัสดีครับ